มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครูไพบูลย์และกระต่ายจูงมือเข้าพิธีวิวาห์อย่างเรียบง่าย แต่งงานแล้วค่ะ เรียกได้ว่าจับมือกันฝ่ากระแสดราม่ามาจนได้นะคะสำหรับนักร้องสาวอินดี้ชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาและก็ครูไพบูลย์แสงเดือน ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีลูกชายด้วยกันแล้วหนึ่งคน นั่นก็คือน้องเพลินเพลงพิน ท่ามกลางกระแสดราม่าแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดนะคะ ล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสี่ ก็มีเรื่องให้ยินดีนะคะ เมื่อกระต่ายแล้วก็ครูไพบูลย์ถือฤกษ์ดี ได้จูงมือกันเข้าพิธีมงคลสมรสกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยภาพงานแต่งงานของครูไพบูลย์แล้วก็สาวกระต่าย เป็นพิธีแบบเรียบง่ายท้องถิ่นทางภาคอีสาน ในงานแต่งงานครั้งนี้จัดด้วยความเรียบง่ายค่ะ มีเพียงเพื่อนสนิทแล้วก็ครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ร่วมกันเป็นสักขีพยานรักสำหรับชีวิตคู่ในครั้งนี้นะคะ ทั้งนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างมากมายเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ